ไปครับ เบิดครอบครัวเลยครับ ลุยตู่ลุยต่ำตำปีลุยตู่ลุยต่ำตำปีแล้วครับ ที่บอกเร็วครับ ครับร้านค้าร้านเชียงเนี่ยนะครับยายแหลม แม่นหมดเลย นะครับ บักในไอตีหน่อยบักตึงเตี๋ย เห็นไหมครับให้แดง ความจริงมันต้องผมนะครับ มันนี่ขาแล้วคันตายซุ่มนี่แล้ว ชนทิชาเนี่ย ว่าเหตุ หาพระอาจารย์ผมพ่อสุรพล พ่อสุรสุรผมสินชัยตายก็มอง อยากขึ้นเขาเขาอีเปี่ยว นะครับ ปั้นจนตายนะซับบ่ เห็นบ่ครับ นี่ไฟด่วน นะครับ ว่าจะขาตายว่าจะขาผมอีกนะครับ ฟังมันว่าผมตายบ่เอาเรื่องนี้พ่อมันจีเพราะว่าว่าเอาเองตัวเอง พูดนะมันผิดตั้งแต่อ้าปากพูดนะครับ วิดีโอเฮ เนี่ยมาเกหน่อยนะครับ เนี่ยพ่อถอน อีจ๋านะครับเฮียนอีจ๋าเนี่ย ลูกมันน่ะอีจ๋าซุ่มเนี่ย เฮียนอีจ๋า นะครับ จะ พญาย จีพญายกีนะครับ นะครับ ตรงข้ามกันกับอีหญิงนะครับเฮียนสองหลังนี่ตรงข้ามกันเลยครับนั่นแหละครับ เฮียนอีนี่มันชิบหายนะครับ พอบักเก๋น้อยมันจะปั้นน้ำหุ่นอีกนะครับ ฝากไว้น้ำเนี่ยมันหลายตระกูลนะครับบ้านหนองแวง มันไม่เจริญนะครับ ยังมาเยี่ยมมายามมันเลยครับผมมูนี่ มันขาคนมันเป็นขาตะกอนนะครับ สาบแจงพร้อมด้วยครับ เขามูนี่ บ้านหนองแวงนะครับ มันไม่เจริญยังไม่เยี่ยมมายามมันเลยซุ่มนี่ฝากไว้ทำไง